กันหมดเลยอ่ะ
แต่งหน้าร้านเดียวกัน อ่า
นี่หนูแต่งเองครูแต่ง
พูดกลางเหรอน้องน้องฟังภาษาใต้แต่ว่าตอบเป็นภาษากลางเห็นไหม ครับ
ชื่ออะไรอ่าน้องชื่ออะไรคะ
อะไร แล้วผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ
ค่ะ
นะฮะก็มามอบรางวัลพิเศษ
โอ้ฮือฮามาก
เสียงปรบมือครับ ขอบคุณครับขอบพระคุณท่านสมชายหิตานุกูลด้วยครับ ครับ โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยม คืนนี้เงินสะพัดนะผู้ใหญ่ใจดีของเราเนี่ยก็มอบรางวัลให้กับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวให้ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวจะแสดงตัวให้ได้เห็นกัน
ค่ะ อ่า
นะครับอ่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพักโคมลอยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปปล่อยโคมลอยนะคะบริเวณลานด้านด้านต้นไม้ไม่มีนะคะ
ครับผม
เราก็จะไปปล่อยโคมลอยนั้นจะได้ไม่มีอะไรมากีดขวางนะคะก่อนที่เราจะ
ได้ ครับ ครับผมนะฮะแล้วก็การประกวดหนูน้อยในรอบต่อไปนะครับก็จะเป็นรอบของการแสดงความหนูน้อยก่อนหนูน้อยเสร็จปุ๊บก็จะเป็นรอบของสาวน้อยที่จะมาโชว์ความสามารถพิเศษนะครับหนูน้อยจะมีสามรอบในการประกวดในวันนี้นะครับ ต่อไปนะ
คะให้กับฝ่ายแสงสีเสียงนะคะ
ครับ ได้
ก็นำไปให้ทันทีนะคะ
แล้วก็กระทงด้านข้างนี้นะครับตอนนี้เจ้าของกระทงก็ไปรออยู่แล้วรวมถึงคณะ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ไปพร้อมๆกันนะคะจะได้เกิดความสวยงาม
จะขึ้นเป็นสายขึ้นไปเลยนะครับ
ค่ะ ห้าสิบนะคะเป็นการคืนความสุขให้กับพี่น้องชาวจังหวัดยะลาด้วยนะคะ
ตายมากเลยนะครับยังไงก็ช่วยๆกันดูด้วยก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเข้ามาปุ๊บรีบ ให้